รีวิวครับผม All New Shape 6เกียร์ครับยังอยู่ที่เดิมครับอยู่ระยองนะฮะแต่ตอนนี้ย้ายที่แล้ว ตอนนี้มาอยู่แถวไหนวะ ป้ายเขาบอกว่าอยู่ระยองนะ ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้ ก็พาพี่เขามาลองรถพี่เขาก็เป็นคนต่างจังหวัดนะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ที่เราอยู่นี่มันตรงไหนขับมาเรื่อยๆนะหาที่ลองรถนะฮะ ปลดล็อกคลัตช์ครับอันนี้เป็นท่อไอเสียออก ท้ายมีหม้อพักนะครับ ไปข้างหน้านั้นมันจะกลับรถได้บอกว่า คันเร่งไวนะฮะ เดี๋ยวให้พี่เขาเบิ้ลดีกว่าพี่เบิ้ลเท่าไหร่พี่ ไม่มีใครว่าของเรา ไม่มีใครเห็นเราเขาเห็นหน้าเราครั้งเดียว โอเคเดี๋ยวไปหาที่วิ่งลองครับผม โอเคเบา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 